ไปเป็นการลงคุณลักษณะการคะแนนอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับ ก็ให้มาคลิกที่อ่านคิดวิเคราะห์เขียน ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เดิมอยากจะลงทีละคนก็กดยิ้มก่อน
พูดกับใครพูดกับใคร
กดยิ้มก่อนนะครับ กดยิ้มก่อน แล้วก็ค่อยๆลงคะแนนไป แต่นี้ในข้อหนึ่งก็จะลงไล่ไล่ไล่ลงมาด้านล่างครับ มันไม่เด้งนะครับ อันนี้ เหมือนเดิมนะครับ พอลงลงไปปุ๊บ กดคำนวณนะครับ ต้องลงให้หมดนะครับ ลงไม่หมดมันคำนวณ มันไม่คำนวณให้นะครับ อันนี้ไม่ไม่คำนวณให้นะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ คะแนนมันซ้ำกันเยอะ ก็เลือกทั้งหมด เลือกห้องนะครับ อันนี้ลงเป็นห้อง ก็มาเลือกหน่วยที่หนึ่ง สอง ปึ๊ดนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาหน่วยที่สอง สาม เสร็จเรียบร้อยครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านอาจารย์จะใช้วิธีไหน อาจารย์ให้สองเยอะก็ลงสอง แล้วค่อยมาแก้สาม หรือให้สามเยอะก็ลงสาม แล้วมาค่อยค่อยมาแก้คน คนที่ไม่ได้นะครับ ก็ก็พิจารณาใช้เมนูนี้เองนะครับ ตามสะดวกครับผมพอลงได้ปุ๊บกดคำนวณนะครับ อันนี้ถ้ากดตรงนี้จะเลือกลงเป็นรายคนนะครับ คำนวณอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมา คำนวณเสร็จก็บันทึก ตอบโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการกรอกคะแนนอ่านคิดวิเคราะห์